สวัสดีค่ะนักเรียน เราก็กลับมาพบกับการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์กับคุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจินตนาการสร้างสรรค์ ตัวชี้วัด ส 3.1 ป 5/2 แสดงท่าทางประกอบเพลง หรือเรื่องราวตามความคิดของตน จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 อธิบายเกี่ยวกับประโยชน์ของการแสดงท่าทางประกอบเพลงได้ ข้อที่ 2 แสดงท่าทางประกอบเพลงได้อย่างสร้างสรรค์ และข้อที่ 3 ชื่นชมการแสดงท่าทางประกอบเพลง ป่าดงพงพี ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจินตนาการสร้างสรรค์ ค่ะ เด็กๆ เราก็กลับมาเรียนในเรื่องที่ 2 นะคะ นั่นก็คือการแสดงท่าทางประกอบเพลงค่ะ ซึ่งหมายถึงการเคลื่อนไหวร่างกายตามบทเพลง โดยใช้ท่าทางที่แสดงนั้นตรงกับจังหวะและทำนองของบทเพลงค่ะ ซึ่งจะเกิดความพร้อมเพรียงกันในการแสดงท่าทางนะคะ บทเพลงที่สามารถใช้ในการแสดงท่าทางมีหลายบทเพลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เพลงป่าดงพงพี เพลงดินแดนไทยเป็นต้นค่ะ เพลงป่าดงพงพี ค่ะ เด็กๆ เพลงป่าดงพงพีเป็นเพลงตัวอย่างนะคะ ที่เด็กๆจะนำไปปฏิบัติท่าทางประกอบเพลงค่ะ โดยเนื้อร้องนะคะ ผู้แต่งก็คือฐาปนีนะคะ นาครทรรพค่ะ ส่วนทำนองของเพลงนะคะ ก็จะใช้ทำนองเพลงลาวลำปางค่ะ โดยเนื้อร้องนะคะ ก็จะร้องว่า ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอ ขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้ แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้ามุ่งงานทันที จอบและเสียมของเราก็มี สินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม เด็กๆจะเห็นไหมคะว่า เพลงเชิญชวนให้เด็กๆตื่นขึ้นมา มาดูพันไม้ที่มีความงามหลากหลายพันธุ์นะคะ แล้วก็มีเครื่องมือทำการเกษตรด้วยนะคะ แล้วก็ชวนเด็กๆนั้นไปทำการเกษตรหรือว่าการทำกสิกรรมนั่นเองค่ะ เด็กๆต้องร้องซ้ำท่อนนี้ไปอีกหนึ่งรอบนะคะ เด็กๆมาดูเนื้อเพลงในท่อนที่2เลยค่ะ ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพวันรักดินถิ่นไทยใจหรรษา แหล่งธารน้ำซ่าหลั่งไหล หว่างไพรนี้งามหนักหนา ถิ่นแดนทอง เรานี้ควรปองคุณค่า หมั่นขยันทุกวันเวลา สินทรัพย์ด้วยได้มาด้วยกสิกรรม เด็กๆร้องซ้ำท่อนนี้อีกหนึ่งรอบนะคะ โดยความหมายของท่อนนี้ก็บอกว่า ป่าของประเทศไทยนั้นมีความอุดมสมบูรณ์ เด็กๆจะต้องช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นธารน้ำที่แปลว่าแม่น้ำนะคะ รวมไปถึงป่าไม้ที่ยังมีความอุดมสมบูรณ์ เราต้องเห็นคุณค่าและช่วยกันอนุรักษ์ค่ะ และสุดท้ายยังฝากเด็กๆอีกนะคะว่าเด็กๆนั้นจะต้องขยันทำงานค่ะ จะได้โตขึ้นไปมีสินทรัพย์ทรัพย์สินหรือว่าเงินทองที่หามาได้ตัวเองนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาฝึกร้องเพลงป่าดงพงพีไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยนะคะ
ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้ามุ่งงานทันที จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวี ด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพรวันรักดินถิ่นไทยใจหันษา แหล่งทานน้ำสานหลั่งไหล วางไพรนี้งามหนักหนา ถิ่น แดนทองเรานี้ควรปองคุณค่ามันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรมมันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้ามุงานทันที จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรมจอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพรวันรักดินถิ่นไทยใจหันษา แหล่งทานน้ำสาลังไหล วางไพรนี้งามหนักหนา ถิ่น แดนทองเรานี้ควรปองคุณค่ามันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรมมันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม
ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างการปฏิบัติท่าประกอบเพลงป่าดงพงพีมาให้เด็กๆได้รับชมนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจชมนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมการปฏิบัติท่าประกอบเพลงป่าดงพงพีไปพร้อมๆกันเลยจ้า
ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ามัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้ามุงานทันที จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรมจอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพรวันรักดินถิ่นไทยใจหันษา แหล่งทานน้ำสาดหลั่งไหล วางไพรนี้งามหนักหนา ถิ่นแดนทองเรานี้ควรปองคุณค่ามันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรมมันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้มีเกินพอ อย่ มัวรีรอขอเชิญช่วยกันขมันขมี ถิ่นไทยนี้แดนสุขสันต์ หลากพันไม้งามสดสี ตื่นเถิดเรายามเช้าโมงานทันที จอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรมจอบและเสียมของเราก็มีสินทรัพย์ทวีด้วยกสิกรรม ป่าดงพงพีของไทยเรานี้อุดมครัน อยู่ในไพรวันรักดินถิ่นไทยใจหันษา แหล่งทานน้ำสาลังไหล วางไพรนี้งามหนักหนา ถิ่นแดนทองเรานี้ควรปองคุณค่ามันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรมมันขยันทุกวันเวลาสินทรัพย์ได้มาด้วยกสิกรรม
ประโยชน์ของการแสดงท่าทางประกอบเพลง 1. ได้เคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลง 2. ส่งเสริมให้เด็กเกิดจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ 3. ส่งเสริมพัฒนาทางด้านร่างกาย ค่ะเด็กๆ นอกจากนี้นะคะ กิจกรรมการเคลื่อนไหวประกอบเพลง ก็จะเกิดประโยชน์ในด้านการพัฒนาของเด็กๆเองนะคะ ทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ นั่นก็คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญาอีกด้วยนะคะ โดยครูและผู้ปกครองนะคะ สามารถที่จะกระตุ้นและส่งเสริมการเรียนรู้ให้เด็กๆ ได้เรียนรู้ทุกเวลาค่ะ ทุกสถานที่โดยผ่านการทำกิจกรรมนั่นเองค่ะ ค่ะ เด็กๆ มาฟังสรุปกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจินตนาการสร้างสรรค์นะคะ เด็กๆ ก็จะได้เรียน 2 เรื่อง นั่นก็คือ 1. การแสดงท่าทางประกอบนิทาน ซึ่งจะประกอบไปด้วยความหมายของนิทานค่ะ ประเภทของนิทานที่เด็กๆเรียนไปแล้วมี 8 ประเภทใช่ไหมคะ และคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างนิทานเรื่องหนอนน้อยย้ายบ้าน ซึ่งจะมีตัวละคร การดำเนินเรื่องราว จุดสำคัญของเรื่อง รวมไปถึงข้อคิดคติเตือนใจด้วยนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ ประโยชน์ของนิทานนั่นเองค่ะ ค่ะ ในเรื่องที่ 2 การแสดงท่าทางประกอบเพลง ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องความหมายของการแสดงท่าทางประกอบเพลง ซึ่งจะใช้ร่างกายของเด็กๆนะคะ แสดงท่าทางไปตามจังหวะและทำนองของเพลงค่ะ และคุณครูก็ได้ยกตัวอย่างการแสดงท่าทางประกอบเพลงป่าดงพงพี และมีตัวอย่างการปฏิบัติท่าประกอบเพลงป่าดงพงพีให้เด็กๆดูด้วยนะคะ และอย่างสุดท้ายค่ะ นั่นก็คือประโยชน์ของการแสดงท่าทางประกอบเพลง ซึ่งเด็กๆนะคะ จะได้ประโยชน์ทั้งหมด 4 ด้านเลยค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้ให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียนหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 เรื่องจินตนาการสร้างสรรค์ในแบบฝึกหัดหน้า 107 และหน้า 108 จะอยู่ในแบบฝึกหัดวิชาดนตรีนาฏศิลป์เล่มสีส้มนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียง 1 ข้อ จากนั้นใช้ดินสอนะคะ แลเงาหน้าข้อที่ถูกต้องค่ะ 1 ข้อจะตอบได้เพียง 1 คำตอบเท่านั้นนะคะ เมื่อเด็กๆตอบครบ 10 ข้อแล้ว ให้เด็กๆเขียนชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ของตนเองนะคะ ส่งงานผ่านทางไลน์ค่ะ โดยถ่ายรูปส่งลงในอัลบั้มส่งงานวิชานาฏศิลป์ กรุณาตรวจสอบงานของตนเองให้เสร็จสมบูรณ์ก่อนที่จะถ่ายรูปส่งเสมอนะคะ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งต่อไป อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าไปละค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ